วัสดีค่ะทุกคน ตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่เปิดคลิปแล้ว แต่ว่าแก มีอะไรอัปเดตใหม่นะเว้ย คือไม่ได้มานานอ่ะ คือนานๆกลับบ้านทีใช่ปะ คือ เฮ้ย วะ คือสถานีมันแปลกหน้าแปลกตาไปหมดเลยอ่ะ มันดู อุ๊ย เป็นกูมันเหนื่อยจังวะ คือขึ้นรถแล้วแต่ละ ระหว่างทางมากูเหนื่อยมาก คือไม่รู้เป็นไรอ่ะ คือรถก็เมา
สวัสดีจากอเมริกา
ว้าวโลกนี้ก็ตา
ฉ่ำค่ะ
อ้ำ คำถาม แม่อยู่ไหน โอ้ยอัปเดตบ้านกลับมารอบนี้ม่วงหาวน้องหัวออกเต็มต้นเลยทุกคน อู้ ดูดิเม็ดเบลเลอร์เลย เก็บอะไรอ่ะ
ไคร้
สวัสดีเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีค่ะ ตะไคร้ค่ะ บ้านเราของกินเยอะค่ะ ตะไคร้ค่ะ สมุนไพรค่ะ ชิลิ
แดดร้อนมาก
ได้เลยรันเลยลูกค่ะ มันน่าจะโอเคไหมลูก
ไม่รู้อ่ะฉันดูไม่เป็นหรอกนะ
ไปไปดู
นี่ไงไม่ไม้เคาะ
โปโป
ฟังเสียงไม่เป็น
น่าจะได้อยู่พี่น่าจะได้อยู่
หรอ
ได้ พี่เขาแกะให้
ดู เขาเคาะจนมันอันนี้หมดแล้ว มีตัวเนี้ย ชอบใช้มากแต่ว่า มันมีแต่ขวดเล็ก มันไม่มีขวดใหญ่ไง ถ้ามันมีขวดใหญ่นะจะฟินเพราะอะไรแม่จ่าย แม่จ่ายแล้วมันแบบโอ๊ยมันฟิน แต่ว่าเราแบบไม่มักไม่มักมากมักน้อยก็พอ อันนั้นซื้อทุเรียนแล้วรอเขาปอกนะคะทุกคนโหซัมซองมาก ทรีนวันสิบสามซองเอ้ยสิบสามซองอะไรสิบสองซองแกล้งๆพออย่ากินบ่อยมันอ้วน สองชิ้นเจ็ดสิบเก้าบาท โอ้ยเหมือนเครียดเหมือนสอบโอเน็ต แต่สองชิ้นใช่ปะสองชิ้นมันเจ็ดสิบเก้าบาทปกติชิ้นละสี่สิบสองจะหยิบไปเลยก็ได้แต่ว่า มันอ้วนไงถ้าซื้อเยอะมันก็กินเยอะมันก็อ้วน ไม่อยากอ้วนแล้ว อยากผอมบ้างอยากเป็นพี่เบเบ้เดี๋ยวจะเป็นออกกำลังกายแบบพี่เบเบ้ละ ฮาริโบหนึ่ง มันอ้วนไงถ้าซื้อเยอะมันก็กินเยอะไม่อยากอ้วนแล้วมันต้องเคี้ยวไงมันแบบ มันเครียดเครียดอะไรไม่รู้เครียดไว้ก่อน มันก็ต้องมีอะไรเคี้ยวๆคือถ้าแค่ฮาริโบมันก็เบื่อไง คือ ออกมาเจอแดดอีกละ ตรงนี้นะ ชีวิตคนเราจะเจอแดดขนาดไหน คือเกิดมาเป็นต้นไม้ป่ะ มีคลอโรฟิลมีคลอโรพลาส คือสังเคราะห์แสงได้อ่ะ
นั่นแหละค่ะกินน้ำกันนี่แหละจานน้ำกัน นางนางลง
นายมันดมแนวกินดีหลาย
ดมกับแฟนมันเป็น
มันจะมีพวกให้ดมปั๊บเลย
ปากคือไงขึ้น ปากคือไงขึ้น ฟิชเช็คลุกชุดเป็นตลาดโอ้ยลิ้นพัน
แบบไหนค่ะ เอาแบบไหน
บรรยากาศตอนถึงตลาดเวอร์ เอาฟิตชุดอ่ะ คือแค่มาเดินตลาดนะ จะดูไม่ของเยอะขึ้นนะเนี่ย
พี่ยาม
หรอ
ค่ะบอป้ายาม
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูค่ะน่าสิไปเมื่อไหร่มาเลือกชุดเจ้าของค่ะ คือพาไปให้ร้าน
สอสอปะ
ไปเกียนั่งได้รถไปได้เลยติดตาม
ก็จะมาซื้ออาหารไปวันเกิดพี่ชาย แต่มาแวะดูอะไรเครื่องครัว นี้เรามาโซนอาหารกันแล้วนะคะทุกคน อุ้ยพูดเพราะขึ้นมาทันที ชีสเนยนมนี่แหละ คือมันโซนเด็กอ้วนอ่ะ ของเยอะมากแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร นี่ หัวใจ น้องยังดิ้นๆอยู่เลยอ่ะ เออตอนนี้มาที่โซนผักแล้วนะ นี่ล่ะซื้อของเป็นโซนๆอาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่เพราะอะไร ไม่ค่อยกินดูจากหุ่น หุ่นแบบคนไม่กินผัก ดอกไม้ประดับ ขอเยียบหน่อย อาหารมันต้องมีดอกไม้ประดับปะ คือ เขาประกาศว่าอีกสามสิบนาทีอ่ะจะหมดเวลาขายแอลกอฮอล์แต่ที่ซื้อแอลกอฮอล์ด้วยไง ก็เลยเออต้องให้แม่ไปจ่ายเงินก่อนแล้วก็หยิบของตามไปทีหลัง วุ่นวายมาก แล้วคำถาม แม่อยู่ไหน คือเป็นโมช้อปปิ้งในห้องแอร์ที่ แอบเอือดมาก โอ้ my god ตอนนี้คือสั่งพิซซ่า แต่พิซซ่ายังไม่มาส่ง รอ คือนั่งรอตอนนี้แม่ไปเข้าห้องน้ำ ได้พิซซ่าแล้ว แต่รู้สึกว่าคิวไม่นานเลยอ่ะ <laughs> คือมาแบบมาส่งเร็วกว่าที่แบบที่สั่งอยู่แถวกรุงเทพมาก มันน่าจะคนไม่เยอะด้วยแหละ แต่มันใกล้ด้วย ค่าส่งฟรี คือชอบมากอะเดี๋ยวค่าส่งฟรีคำว่าค่าส่งฟรีคือมันถูก ตอนนี้แม่ลงไปซื้ออันนี้นะ คือ ตึ้ง ร้านก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บกุ้งหรือเปล่า มันกลับหัวกลับหางอ่านไม่ออก มันใช้กล้องหน้าถ่ายอ่ะ ใช่ไหมปึ๊บ ก๋วยจั๊บกุ้งคือ เจ้านี้คืออยู่มานานมาก แล้วแม่ชอบกินมากร้านเนี้ย คือถ้ามาอำนาจอ่ะ ก็ต้องกินอันนี้
มันมีแบบ
ซื้ออะไรอะเร็วจัง
มันมีแบบเป็นขนมปังห่อด้วยนะ เอาไหม
อะไรอ่ะ
นี่เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
สโล มายื่นมาทำไมให้กินเลยเหรอ
อยากกินก็กิน
กิน
มันมีแบบขนมปังห่อด้วยนะ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่จะเอาไหมล่ะจะลงไปซื้อเพิ่ม
เอา โอ้ยหนูจะอ้วนไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เอาหรอกเนาะ
อ๋อ ไม่เอาแล้ว
เออไม่เอา
แล้วแม่ไปเรียนไงอ่ะ
แล้วก็เดินไปบ้างไปกับเพื่อนมา
อ่า
เดินไป
อันนี้แม่เรียนมหาลัยไหนเนี่ย
แม่เรียนแม่เรียนแม่ไม่ได้เรียนมหาลัยนะแม่เรียนราม
อ๋อ เรียนราม
อืมเรียนราม ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ไม่เก๋เลยอ่ะ
สิบปีจะขับรถได้ไหม
อ้าว ก็ไม่สอน
แม่บอกว่าให้ไปโรงเรียนสอนขับรถเลยค่ะ
จะขับเป็นไหม จะไปยังไง
เขาไปกรุงเทพนะมันมีไหมที่เรียนเขามีเขามีรถลูก
รถไม่มีไม่เอากลัว ไม่ฉันกลัว ฉันไม่กล้าไปคนเดียว
ไม่เขามีสองคน
ฉันไม่กล้าไปคนเดียว
เขาไปกับครูเลยตัวต่อตัวเลย
ไม่ ฉันไม่กล้าไปคนเดียว ฉันต้องมีเพื่อน
ชวนเพื่อนสิลูกเพื่อนนั่งด้วย
ไม่มีเพื่อนเพื่อนขับรถเป็น มีขับรถไม่เป็นด้วยหนึ่ง
ก็พาไปเพื่อน
ไม่เอา ไม่กล้าไปคนเดียวหรอกกลัว ไม่ชอบทำอะไรคนเดียว แต่ไปหาของกินคนเดียวได้ แต่อะไรแบบนี้ไม่กล้าไปคนเดียวกลัว โอ้ยหนูไม่เห็นมีรถขับเลย อยากมีรถขับบ้าง ไม่อยากนั่งวินไปเรียน แม่
โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนลูก
เงินเขาก็พูดอยู่ว่าเงินมันอยู่ในอากาศ แม่ก็คว้ามาสิ สมมติคนในครอบครัวเราตายอะไรเงี้ย เราจะทำยังไง
ก็โทร
มันเป็นเรื่องใหม่ไง ฉันก็ไม่เคยเห็นใครตายไง
ก่อนอื่นเราก็เรียกผู้ใหญ่บ้าน
หรอ เก็ตฟิลปะเกิดมาในครอบครัว ตั้งแต่หนูเกิดมาในบ้านเรายังไม่มีใครตายเลย
ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านเราก็จุดประทัดให้ทะให้จุดประทัดให้ชาวบ้านรู้เสร็จแล้วเราก็บอกผู้ใหญ่บ้าน
ไม่หมายถึงคือเราตื่นมาเห็น อ้าว คนนี้ตายแล้วเดินไปจุดประทัดหรอหรืออะไร
ไม่คนนี้ตายคือไม่ป่วยตื่นมาเห็นคนตายแล้วก็โทรแจ้งตำรวจหรือแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลย
อ๋อ
ไม่ก็แจ้งมูลนิธิเลยมูลนิธิก็จะบอกว่าให้เราโทรหาตำรวจ
แค่นั้น เอกสารนะต้องมีอะไรต้องใช้อะไร
เอกสารเขาจะหาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนตายและคนแจ้ง
แล้วเราต้องจับขยับไหมหรือว่านอนไว้ที่เดิม
ไม่อย่าจับ
แม่รู้ได้ไง
อ๋อก็จากประสบการณ์เนาะอย่าไปจับ
อ้าว
ก็อย่าไปจับ เขาเรียกตำรวจเรียกมูลนิธิมา
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ไม่งั้นมันก็จะดังตี๊ดตี๊ดตลอดถ้ามันถ้าไม่ติดถ้าอะไรไม่แน่นเนี่ย
ย หรอก็มันไม่กึกกับเมื่อกี้
มันจะสัญญาณอันตรายขึ้นตลอด
รถมันเก่าแล้วหรือเปล่า
ไม่ มันเก่า
ไม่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 อย่ามาเถียงฉัน อุ้ย คือถึงช่วงทำอาหารแล้วแต่ว่า ก่อนอื่น ขออนุญาตเติมน้ำค่ะ คือน้ำแข็งแบบทำแบบสะอาดนะแต่ว่าอะไรเวลาใส่เอามือหยิบ สะอาดมาก ถ้าถามว่ารีบลงมาเติมน้ำเติมอะไรจะช่วยแม่ทำอาหารไหม ก็ไม่ <laughs> มาขับรถเล่น นักสำรวจมาก โอ้ยนี่ตรงข้างหลังมันเป็นอะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้แหละ ไม่กี่วันนี้แหละเดี๋ยวจะได้พาไปหาหมอ จะอาบน้ำแล้วพาจะไปหาหมอ ไม่ให้นางรู้ตัว เพราะถ้าพูดแบบทำตัวเหมือนจะพาไปหาหมอ น้องไม่ยอมน้องวิ่ง คืออยากรู้ว่าจะล่อหมาขึ้นรถได้ยังไง คือมันฉลาดไง มันเก่งนะอีตัวเนี้ย คือถ้ารู้ว่าแบบจะพาขึ้นรถแล้วนึกเลยว่าไปหาหมออย่างเดียว เพราะว่าปกติขึ้นรถไปไหน ไม่ไปเที่ยวก็ไปหาหมอไง <laughs> มัน จะว่าฉลาดก็ได้นะ อีนางนี่
ไปเลยจ้ะเจ้าน้องหมานำทาง เราไปทางใหม่ๆกันไหมที่ไม่ใช่ถนน ตามพี่มาเลยน้อง อ้าว ล้มคือล้มอ่ะอุ้ยไปแล้วไปแล้ว ว้ายอย่าวิ่งใส่รถอย่างนี้สิคุณน้า คุณน้าอย่าวิ่งใส่รถอย่างนี้ดิ เฮ้ยขับขึ้นไปได้ปะ ว้าย แค่นี้ก็เซแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมันติดขากางเกงไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปไหม นี่ ไปแล้วนะ แต่ข้างหน้าลงเนินอ่ะขับมือเดียวอีเจ๊ว้าย ว้ายรอดมาได้ไงเนี่ยอุ้ยตรงนี้มันเป็นน้ำอ่ะอุ้ย บางทีที่ไหนไม่ใช่ที่ขับก็อย่ามาขับเลย คือมีแต่ดอกหญ้าเต็มตัวไปหมดตอนนี้ เมื่อกี้ก็เจอหนามคุณนะ อุ้ย อุ้ย ไปเข้าบ้านกันดีกว่า ไปเข้าบ้านกัน ไปเร็ว เราจะช้าดีกว่าเพราะว่าถ้าลงตอนนี้ก็เจ็บอยู่
โอ้ โอ้ยคือซื้อดอกไม้มาไม่รู้จะใส่กับอะไร ใส่กับนี้แหละ คือแล้วมันโอมากาเสะไง โอ้ยนี่ไงใส่น้ำจิ้มด้วย
ไม่เอาอะไรไปล้างมือ
โอ้ยยกระดับอาหารเวอร์ แต่ดอกไม้เหี่ยวแล้วอะ เหมือนน้ำอะไรสักอย่างไม่ใช่อะไรไม่ชอบกิน ดอกไม้มันแตกอะ ชีวิตตอนเช้าเวอร์ พี่สาวพูดอะไรกับ vlog vlog เร็ว
ฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีจากอเมริกา Say hello from อเมริกาจ้าเพื่อนบ้าน
เฮ้ยคน say hello อ่ะ say hello เพื่อนบ้าน มึงชื่อเจ้ยนะเดี๋ยวกูเป็นใครดีวะกูเป็นนางบีดีกว่า
เออกินแต่ว่าคุณน้ำกันมาจ้า <laughs>
ก็ยังเป็นนางบี ว้าว
ว้า
โลกอีโนตา
หรือกูเป็นมะละกอเดี๋ยวกูเป็นเจ๊กอดต้นมะละกอแล้วกัน
เฮ้ย เออ พายุเข้า
เอออยู่ข้าวแล้ววิ่งไปกอดต้นมะละกอ
อุ้ยสบ้า อุ้ย คือพระอาทิตย์กูมาแล้วนะแต่เมฆบังอ่ะ
เออ
อ๋อนี่เธอค่ะ อืม
เศร้านี่ก็คือกัน
โอปอเคยเห็นห้างนกยาวๆบ่คืออยู่บ้านแม่หลอด มาทักมาอันนี้ ไปไปเขามาซื้ออีหยังน่ะ
เออเขามาซื้อของด้วยนะ
อยู่ใส่จังหวัดอุดร เขาคือว่าน้ำท่วมจังหวัดอุดรนั่น
เขาใหญ่
ฮะ
เขาใส
แม่แม่แม่เก่งมา
แม่นบอก
น้ำท่วมจังหวัดอุดรว่าสั่นแล้วว่า
คือบ่มีข่าวน้ำท่วม
ไม่ใช่เหรออุดรขอนแก่น
มันบ่ท่วม
ร้อยเอ็ดสารคามอุดร
ถามแล้วแน่ปอแล้วสิไปเที่ยวว่าสิเหมารถตู้พาไป
ไปเที่ยวบอ
ฮะ
ไปเที่ยวบอ
ไปเที่ยวไสโล มันแห้งนั่งอยู่บ้านก็ปวดหลังปวดแอวอยู่ลูกหล่ะ
อ้าว อ้าวกะรถตู้เด
เอ้ยสิให้ผู้อื่นไปเป็นทุกข์ไปหยัง
อ่ะผู้อื่นนี่หยังเจ้าได้ล่ะ
เอ้ยร่มรถก็เที่ยวนึงจับข้างนึงผู้นึงจับบ่เอา ไอ้เจ๊ก็ว่าไปนอนนั่นไหนแน่แม่สักสามคืน
เออไปอยู่น้ำเขาไปอยู่น้ำผู้นั้นผู้นี้ก็สิบ่ได้เหงา
ไป ไปนอนเป็นสิริมงคลเนี่ยว่าซั่นโอ้ยบ่ไปดอกแม่นอนอยู่บ้านก็ลำบากลำบนอยู่
นอนหยังสิลำบาก
ฉันขึ้นฮอดแม่ก็มา ว่าซั่น
บอกว่าไปอยู่น้ำข่อยเจ้าก็สำบาย
ก็ขึ้น
วันนี้ทำอะไร
หมูยอค่ะทอดหมูยอ
ไหนอันนี้ทำอะไร
ปาด ลูกชิ้นนะคะไส้กรอก
คือถ้าลงสมาธิแล้วจะปาดนิ้วตัวเองปะ
บราย จะทำอะไรก็ได้นะคะ ทำอะไรก็ได้แค่ไม่ได้ขอ
ขอหน่อย
เสร็จยังเธอ ร้อนแล้วนะนี่ สักครู่สักครู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะเธอไปถอดถาดท่านทางเขียง
โอ๊ยไม่กลัวมันกระเด็นเหรอ
กลัว ไม่ฉันเปิดไฟอ่อนๆเอาลงเลย
ยังโอมไกลมาก
เอาเธอรินแวงฉันอย่างค่ะ อย่าง รินสิคะ ใส่น้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็งเยอะๆค่ะ
หนีไปเปิดเพลงดีกว่า ร้อน ดูช่องไหนมาคำถาม นี่คือเราสั่งแซลมอนมาด้วย เลิศๆส้มตำก็สั่งเอาสำเร็จรูปมามันไม่ได้สำเร็จรูปให้เขาตำแยกไง แล้วเราก็มาผสมเองขอทางหน่อยจ้า คือชีวิตง่ายขึ้นมาก นี่ แค่มาผสมก็เสร็จละ
อะไรเนาะ ร้านบริงามนะบอก ตำค่ะ
อ้าวไม่กินกับส้มตำอ่ะนึกว่าจะกินกับส้มตำซะอีก
อ๋อเขากินกับส้มตำค่ะ
หน่อยวะ อ่ะเราเลย reaction reaction ครับโตโต
ตาเหลือกแน่เลยฉัน
ไหนไหน จิ้มวาซาบิเลยปะ
อื มมีจิ้มวาซาบิด้วยค่ะ สูตรใหม่นะคะ อร่อยฉ่ำค่ะ
อ้ำ
อืม
การแสดง TikTok มาก
สุดยอดค่ะ
มาเร็ว ไหนยังไง
มาดูครับพ่อแม่พี่น้อง วิธี
<laughs>
อร่อยค่ะ นะจ๊ะ
อ๋อเออต้องเรียง
Yes
เห็นมา
เลิศมากค่ะ
ขึ้นสวรรค์เลยปะ กูไม่ตัดนะคลิปเนี่ย
ข้าวเลยไหม เอาเลย อืดอืดอืด
โอ้ยคุณน้าคุณตาคุณยาย อืม อืม อยากลบตาแล้วทำแบบเนี้ย
นี่คือน้ำปลาของเรา อันนี้แตงค่ะ แตงกินกับส้มตำก็ได้
อืม